เมื่อปลายปีคศสองพันสิบเก้า อีฟ อดัม ช่างภาพสัตว์ป่าชาวเบลเยียม ได้เดินทางมาสำรวจสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ซึ่งเขาได้ตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งหนึ่งในเซาท์จอร์เจีย เพื่อถ่ายภาพฝูงนกเพนกวินราชาที่มีมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว แต่ทว่าท่ามกลางฝูงนกเพนกวินตัวสีดำเหล่านั้น เขากลับพบนกเพนกวินสีทองที่เหลืองอร่ามแบบที่ไม่เคยพบมาก่อน ตลอดชีวิตการทำงานเป็นช่างภาพสัตว์ป่าของเขา เขาไม่เคยพบเห็นนกเพนกวินสีทองมาก่อน นับเป็นความโชคดีเพราะเขาอยู่ห่างจากมันเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น หากมันอยู่ไกลมากกว่านี้ เขาอาจจะคิดว่าเขาตาลายก็เป็นได้ ซึ่งที่เป็นเช่นนี้อาจเพราะเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรม ซึ่งเรียกว่ารีซิซึมหรือภาวะด่าง เป็นภาวะที่เกิดจากความผิดปกติของเมลานินที่ไม่สามารถผลิตเม็ดสีดำออกมาได้ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าภาวะด่างเท่ากับภาวะเผือก ซึ่งความจริงแล้วภาวะเผือกนั้นเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ไม่สามารถสร้างเม็ดสีใดๆได้เลย แต่สำหรับภาวะด่างคือยังสามารถสร้างเม็ดสีได้แต่ไม่ได้ทั้งหมด โดยจะมีเพียงบางสีเท่านั้นที่ร่างกายสามารถผลิตออกมาได้ ทั้งนี้การเกิดภาวะด่างในเพนกวิน มีโอกาสเกิดหนึ่งใน สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ตัวเท่านั้น หมายความว่าในนกเพนกวินหนึ่งฝูง จะมีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นที่มีลักษณะเป็นสีทองเช่นนี้ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เพนกวินสีทองตัวแรกที่ถูกพบ เพราะเคยมีรายงานการพบนกเพนกวินสีทองครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และอีกครั้งในปีคศสองพัน แต่ทั้งสองครั้งนั้นไม่มีรูปถ่ายยืนยันแต่อย่างใด ดังนั้นภาพถ่ายของอีฟอดัมจึงนับว่าเป็นการปรากฏตัวของเพนกวินสีทองอย่างเป็นทางการครั้งแรกนั่นเอง นักวิจัยทางทะเลจากมหาวิทยาลัยแอริโซนากล่าวว่ามันแตกต่างจากฝูงอย่างชัดเจน ซึ่งมันดูโดดเด่นและงดงามในสายตามนุษย์อย่างเรา แต่สำหรับสมาชิกในฝูงเพนกวินด้วยกัน มันอาจไม่ได้มีเสน่ห์หรือเป็นที่ต้องการของตัวเมีย อีกทั้งยังมีความเสี่ยงที่จะถูกล่าได้ง่ายกว่านกเพนกวินสีดำทั่วไป ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงการสันนิษฐานปัญหาในการใช้ชีวิตที่อาจเกิดขึ้นกับมันเท่านั้น นักวิจัยยังคงต้องติดตามและศึกษากันต่อไป นกแก้วแดคูราหนึ่งในนกสุดหายากที่พบได้ในป่าฝนบนเกาะนิวกินีที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของทวีปออสเตรเลียเท่านั้น เป็นนกขนาดใหญ่ลำตัวยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร หนัก แปดร้อย กรัม มักจะอาศัยเป็นคู่หรือบ้างก็อยู่รวมฝูงกันไม่เกิน ยี่สิบ ตัว โดยความน่าสนใจของนกชนิดนี้คือขนและหน้าตาที่น่ากลัวของมันนั่นเอง ซึ่งที่มาของชื่อนกแดคูล่ามาจากขนสีดำแดงที่ดูราวกับว่ามันกำลังสวมผ้าคลุมของแดคูล่ายังไงอย่างนั้น ถึงแม้ชื่อมันจะเป็นผีดูดเลือด แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้กระหายเลือดหรือน่ากลัวอย่างที่คิด เพราะมันเป็นเพียงหนึ่งในสายพันธุ์นกแก้วทั่วไป ซึ่งนอกจากสีขนที่โดดเด่นแล้ว มันยังเป็นนกแก้วสายพันธุ์เดียวในโลกที่ไม่มีขนบนใบหน้า ซึ่งคล้ายกับนกแร้งยิ่งเสริมความน่ากลัวของมันเข้าไปใหญ่ โดยสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ก็เพื่อไม่ให้ขนบนใบหน้าเลอะน้ำหวานจากผลมะเดื่อที่เป็นแหล่งอาหารเดียวที่พวกมันกิน นั่นจึงทำให้นักวิจัยต่างเป็นห่วงว่าเหล่านกแดคูล่าอาจเสี่ยงสูญพันธุ์ได้ เนื่องจากไม่มีการปรับตัวหาแหล่งอาหารใหม่ๆที่หลากหลาย เพราะการจะมองหาแต่ผลมะเดื่ออย่างเดียวนั้น อาจเป็นเรื่องที่ยากบนเกาะนิวกินี ที่มีแนวโน้มสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ไปเรื่อยๆจากการบุกรุกป่าของมนุษย์ ไม่เพียงเท่านี้ด้วยความหายากและสีสันที่สวยงามทำให้เจ้านกแดคูล่าเป็นที่หมายปองของเหล่านักสะสมสัตว์แปลกๆที่ยินดีจะจ่ายไม่อั้นเพื่อให้ได้มาครอบครอง เป็นเหตุผลให้พวกมันถูกลักลอบจับไปขายอย่างผิดกฎหมายอยู่บ่อยครั้ง จนในปัจจุบัน ไอ ยู ซี เอ็น จัดให้นกชนิดนี้อยู่ในหมวดรายชื่อสัตว์ที่กำลังถูกคุกคามอย่างหนัก บออูคารีมังกี้ ลิงหัวล้านหน้าแดงแห่งป่าอเมซอนสุดหายาก เป็นลิงขนาดเล็กสูงราว สามสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร หนัก หนึ่งจุดแปดถึงสามจุดสอง กิโลกรัม กระจายตัวอยู่ในประเทศเปรูและบราซิล อาศัยบริเวณใกล้แม่น้ำและพื้นที่ที่มีน้ำท่วม มีขนปุยยาวสีน้ำตาลส้ม มีอายุตามธรรมชาติประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี โดยหน้าสีแดงแป๊ดที่โดดเด่นของมัน ใช้เป็นเครื่องมือดึงดูดเพศเมียให้มาผสมพันธุ์ด้วย เพราะแสดงถึงความแข็งแรง เนื่องจากหากอ่อนแอหรือมีอาการป่วย สีแดงบนใบหน้าก็จะซีดลงนั่นเอง สัตว์ส่วนใหญ่ไม่สามารถแยกสีได้ แล้วลิงสายพันธุ์นี้สามารถแยกสีได้หรือไม่ ในปีคศสองพันสิบหก มีงานวิจัยที่ศึกษาว่า ลิงบออูกาลีมีการมองเห็นสีที่หลากหลาย เพราะต้องใช้ในการมองหาเมล็ดพืชและอาหาร ซึ่งสีของผลไม้เมล็ดพืชจะกลมกลืนกับธรรมชาติเป็นอย่างมาก ดังนั้นการที่สามารถแยกแยะสีได้ จึงช่วยให้มองอาหารได้ดีขึ้นนั่นเอง พวกมันมักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงเกือบร้อยตัว แต่จะแยกไปเป็นกลุ่มเล็กๆสำหรับหาอาหาร ซึ่งเมนูโปรดของมันคือผลไม้ใบไม้แมลง โดยลิงชนิดนี้มีขากรรไกรที่แข็งแรง มันสามารถกัดมะพร้าวให้แตกได้ราวกับเป็นเปลือกไข่ สาเหตุที่ทำให้ลิงชนิดนี้กลายเป็นสัตว์หายาก เพราะพวกมันเป็นสัตว์ที่มีการผสมพันธุ์ได้ยากกว่าปกติ โดยตัวเมียจะสามารถผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุ สาม ปี ส่วนตัวผู้ต้องรออายุมากถึง หก ปี อีกทั้งยังให้กำเนิดลูกได้เพียงหนึ่งตัวในทุกๆ สอง ปี ระยะเวลาอุ้มครรภ์ประมาณ หก เดือน นับว่าเป็นอัตราการขยายพันธุ์ที่ต่ำมาก อีกทั้งพวกมันยังถูกล่าโดยชนเผ่าพื้นเมือง เพื่อเอาขนและนำมาทำอาหาร รวมถึงถิ่นที่อยู่อาศัยที่ลดน้อยลงเรื่อยๆ จากการบุกรุกป่าของมนุษย์ ทำให้ปัจจุบันสหภาพนานาชาติ ระบุให้ลิงบออูคาลีอยู่ในกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ตามธรรมชาติ ซึ่งการหายไปของลิงอาจทำให้ป่าสูญเสียความหลากหลายทางธรรมชาติ เพราะลิงสามารถนำเมล็ดพืชกระจายไปยังพื้นที่ป่าห่างไกลได้มากกว่าแมลง ซึ่งหากเป็นอย่างนี้ต่อไป ต้นไม้ในป่าอเมซอนจะค่อยๆบางลง และลิงหน้าแดงที่เคยเคลื่อนไหวอยู่ตามธรรมชาติ อาจกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถเห็นมันได้จากแค่ในรูปถ่ายเท่านั้น บอร์เนียวเบแคสหรือแมวแดงแห่งเกาะบอร์เนียว เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวป่าที่หายากที่สุดในโลก มีถิ่นกำเนิดและอาศัยอยู่บนเกาะบอร์เนียวประเทศอินโดนีเซีย มีขนาดความยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เป็นสายพันธุ์แมวโบราณที่มีวิวัฒนาการขึ้นมาบนโลกตั้งแต่เมื่อ สี่ ล้านปีก่อน โดยแมวบอร์เนียวนี้นับว่าเป็นสายพันธุ์แมวที่ลึกลับที่สุดในโลก เพราะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันน้อยมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแทบไม่มีนักวิจัยคนไหน สามารถถ่ายภาพหรือพบมันที่ยังมีชีวิตในธรรมชาติมาก่อน ซึ่งตัวที่สามารถจับได้ในขณะมีชีวิตคือตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยพิพิธภัณฑ์ซาราวักในมาเลเซีย แต่หลังจับมันได้ไม่นานมันก็เสียชีวิตลง เนื่องจากถูกกักขังในที่แคบเป็นเวลานาน และอีกครั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยนิตยสารของ บี บี ซี ที่ถ่ายภาพของแมวบอร์เนียวตัวหนึ่ง ที่กำลังชั่งน้ำหนักตรวจร่างกายก่อนจะปล่อยมันกลับคืนสู่ป่า นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีใครพบพวกมันตัวเป็นๆอีกเลย นั่นหมายความว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่นักวิจัยได้ศึกษา มีเพียงซากกระดูกและหนังของแมวบอร์เนียวเท่านั้น แต่ทว่าในปีคศสองพันสิบเจ็ด ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด และมหาวิทยาลัยเอ็กซ์เตอร์ของประเทศอังกฤษ ได้พบแมวบอร์เนียวขณะยังมีชีวิตอยู่ในป่า บริเวณเขตกาลิมันตันของประเทศอินโดนีเซีย นับว่าเป็นการพบครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว โดยทีมงานได้ทำการติดตั้งกล้องดักสัตว์ ห้าสิบสี่ จุด ทั่วบริเวณป่าโดยใช้เวลาสังเกตการณ์นานถึง ยี่สิบแปด วัน จนในที่สุดมันก็โผล่มาให้เราเห็น นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง และเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ที่ช่วยยืนยันได้ว่าพวกมันยังไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกของเรา โดยทีมงานวิจัยไม่ได้เปิดเผยตำแหน่งที่พบแมวบอร์เนียวตัวดังกล่าว เพื่อป้องกันพวกลักลอบค้าสัตว์ป่า เนื่องจากป่าที่ถ่ายทำไม่ได้อยู่ในเขตคุ้มครองตามกฎหมาย มีอีกหลายอย่างที่เราต้องค้นคว้าเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ และพฤติกรรมของมัน ดังนั้นเราจะให้ตำแหน่งที่อยู่ของมันเปิดเผยออกสู่สาธารณะไม่ได้เป็นอันขาด เพราะเชื่อว่าหากถูกนำไปขาย มันจะสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลแน่นอน อย่างไรก็ตามแม้ว่าแมวบอร์เนียวจะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายแล้วก็ตาม แต่จากการบุกรุกป่าและกฎหมายที่ไม่เข้มงวด จึงเป็นเหตุให้ที่อยู่อาศัยของพวกมันลดลง รวมไปถึงประชากรที่ลดลงตามไปด้วย โดย ไอ ยู ซี เอ็น จัดให้อยู่ในระดับเสี่ยงสูญพันธุ์ ซึ่งคาดว่ามีประชากรเหลืออยู่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น ตัวทั่วโลก Large Spotted Glass Crab หรือปูสนิมด่าง อาศัยอยู่ทั่วไปบนแนวปะการังในแถบมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก โดยตัวจะมีลายสีแดงขาวคล้ายโลโก้ของสุพรีม และหาได้ยากมากจนได้ฉายาว่าปูสุพรีม โดยสาเหตุที่พวกมันหาได้ยาก ไม่ได้เป็นเพราะว่าพวกมันใกล้สูญพันธุ์หรือมีจำนวนน้อย แต่พวกมันชอบซ่อนตัวอยู่ในปะการังแทบตลอดเวลา หรือจะว่าทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการกิน ขับถ่าย ผสมพันธุ์ พวกมันก็จะอยู่ในซอกของปะการังไม่ออกไปไหน ซึ่งนอกจากจะซ่อนตัวเก่งแล้ว พวกมันยังมีขนาดเล็กมากเพียง ห้า เซนติเมตรเท่านั้น ทำให้การจะเจอตัวมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่ทว่าสิ่งที่ช่วยให้นักดำน้ำสามารถพบมันได้ง่ายที่สุด คือการตามหาปะการังโพซิลโลโพลาและแอคโคโพลา เพราะปูชนิดนี้จะซ่อนตัวอยู่ที่ซอกปะการังสองชนิดนี้เท่านั้น ซึ่งอยู่ที่ระดับความลึกตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้าสิบ เมตร แต่ถึงอย่างนั้นการพบปะการังทั้งสอง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเจอพวกมันเสมอไป ต้องอาศัยดวงช่วยอย่างกับสุ่มจับฉลากซื้อสินค้าของสุพรีมยังไงอย่างนั้น ทางนี้ปูสุพรีมและปะการังมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน คือต่างคนต่างได้ประโยชน์จากอีกฝ่าย โดยปะการังให้ที่หลบซ่อนแก่ปูจากนักล่า และปูเองก็ช่วยปกป้องปะการัง จากปลาดาวที่มากัดกินผิวของปะการัง และสำหรับอาหารของปูชนิดนี้ ก็คือสัตว์จำพวกแพลงก์ตอนที่มาเกาะติดปะการังนั่นเอง และตบท้ายด้วยปูนักซ่อนแอบอีกสายพันธุ์หนึ่ง นั่นคือปูนักแต่งตัว ซึ่งอาศัยอยู่ในแนวปะการังทั่วโลก โดยพวกมันมี skill การพรางตัวสุดแปลก โดยการหักต้นไม้ทะเลสาหร่ายและปะการังขนาดเล็ก มาผูกติดกับขนที่อยู่ตามร่างกายของมัน เพื่อให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม นักนิเวศวิทยาทางทะเลจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียกล่าวว่า โดยปกติปูชนิดนี้ไม่เป็นอันตราย แต่ทว่าบางครั้งมันอาจเอาสาหร่ายมีพิษ เข็มพิษของแมงกระพรุนหรือหนามของหอยเม่นมาประดับบนหลังของมัน เพื่อป้องกันตัวเองจากนักล่า ดังนั้นหากเจอพวกมันอย่าเข้าไปสัมผัสเป็นเด็ดขาด เพราะคุณไม่อาจรู้ได้เลยว่า ในความสวยงามนั้นอาจมีเข็มพิษสุดอันตรายซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents